เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โกเรีย วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำกิมจิผักกาดขาว หรือคอตจอรีนะคะ ถ้ายังไม่เป็นเขาเรียกคอตจอรีค่ะ
เตรียมเป็นต้นหอม
ถ้าเป็นแล้วเขาก็เรียก
กระเทียมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ
กิมจิผักกาดขาวนะคะ เครื่องปรุงรสก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ แอคจอดกุ้งแช่เกลือ แล้วก็พริกป่น แล้วก็นูซูกะนะคะ เป็นดีน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ดองค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำหอมมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็กระเทียมนำมาทุบพอหยาบๆค่ะ จากนั้นเราก็นำเอาหอมกระเทียมแล้วก็น้ำต้มข้าวนะคะ มาผสมกับมารวมใส่กับหัวไชเท้าที่เราซอยไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ หลังจากนั้นผักกาดขาวที่เราแช่น้ำเกลือทิ้งไว้นะคะ ยุบแล้วก็นำมาล้างค่ะ มาล้างให้ประมาณ3น้ำนะคะ เพื่อจะได้ล้างความเค็มออกบ้างนะคะ เพราะว่าใส่เกลือเยอะค่ะ หลังจากที่ล้างผักกาดขาวแล้ว เราปล่อยให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็จะนำมาใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ ก็นำมาเทใส่รวมกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสด้วยกุ้งแช่เกลือนะคะ ถ้าเกิดว่าเค็มเกินไปก็ไม่ต้องใส่แอกจอดค่ะ ใส่นูซูกาเพื่อให้ความหวานนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ตามด้วยน้ำผลไม้เมชินนะคะ ถ้าสีจืดไปแล้วก็เติมพริกป่นได้ค่ะ สำหรับเครื่องปรุงไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะ เราก็ดูจำนวนผักที่เราทำนะคะว่ามากน้อยขนาดไหน เราก็กะเอาจำนวนปริมาณผักที่เราทำนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็นำมาเก็บใส่ภาชนะไว้
겉절이 그 지?
ในอุณหภูมิห้องค่ะ เก็บไว้ประมาณ 2-3 วันจนกว่าจะมีรสเปรี้ยวนะคะแล้วค่อยนำไปเก็บไว้ในตู้เย็น
이거 는 겉 절이 이거 는 김 치.
ไว้เพื่อรับประทานต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการทำกิมจิผักกาดขาว เป็นฝีมือแม่ย่าล้วนๆนะคะ แบบทำแบบง่ายๆค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากจะทำกิมจิไว้ทานเองหรือมีปัญหา สงสัยไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามแม่จินฮีได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ก่อนจากก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
바깥에 갖다 놓으면 아니, 이거. 씻어라고. 바깥에 물 나와요.